สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่กับ Minecraft นั่นเองนะครับผมนะฮะหลังจากที่ part ที่แล้วนะครับผมนะผมได้ทำการแบบปลูกข้าวมาแล้วนะครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรนะหาอาหารในใต้ดินนะครับผมนะก็ผมได้ทำการยืน AFK สักพักแล้วแหละนะครับผมนะก็ได้แค่นี้นะครับอุ้ยโตอีกแล้ว เอามาก่อน โอเคแล้วก็ปลูกต่อฮะ เดี๋ยวผมก็ได้ทำการขยายแปลงนี้แล้วนะ ก็ขยายไปแค่แปลงเดียวแล้วแหละขี้เกียจแล้วครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูความเปลี่ยนแปลงนิดเดียวนะครับผมระหว่างที่ผมนั่งเล่นเขาเรียกว่ารอข้าวมันโตก็ผมก็ได้ขุดห้องแค่นี้ไปก่อนเอาไว้ห้องเก็บของนะครับผมนะนี่เห็นปะ2ห้องเลยนะฮะแล้วก็ นี่ หญ้าได้ทำการแบบเต็มห้องแล้วนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไอ้ตรงนี้ไว้แล้วผมต้องขุดทิ้ง เห็นปะโอ้โห ไอ้ตรงนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเป็นอาหาร <laughs> เป็นเบอร์รี่นะครับผมนะมีคนเขาบอกว่าเขาเรียกอะไรนะไม่จำเป็นต้องกดตีก็ได้นะแค่คลิกขวาเฉยๆมันก็ดึงแค่เมล็ดออกมาแล้วนะซึ่งคลิปไหนว่าผมไม่รู้นะ part ไหนไม่รู้ผมได้ทำการตีออกทั้งต้นเลยนะครับผมนะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็นความรู้ก็แล้วกันนะครับผมนะผมลืมหมดแล้วนะช่วง <laughs> ตอนที่ผมเล่นในโทรศัพท์ยังไม่มีเบอร์รี่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะก่อนที่จะเขาเรียกนะไปทำเป็นขนมปังนะผมเอามาแบ่งปันก่อนก็แล้วกันนะฮะ ให้น้องแกะโอเคแล้วก็วัว แบ่งกันกินนะค่อยๆกันนะครับผมค่อยๆกิน ส่วนไก่ยังนะครับผมหุ้ย โตเยอะยังวะอ๋อผมได้ทำการแบบได้ไข่ปุ๊บผมก็ปาในนั้นมันก็ได้เลยฮะโอ้โตไวอยู่เนี่ย ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปผมเก็บไปแล้วรอบหนึ่งฮะอันนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการคราฟเป็นขนมปังนะครับผมนะเพื่อประทังชีวิตเฮ้ยฝนตกเหรอข้างนอก แต่ช่างมันฮะได้มา6อันเองเหรอแต่ไม่เป็นไรครับผมเรามีเบอร์รี่อีก30อันนะฮะซึ่ง part นี้นะครับผมจะทำการแบบ ขุดแร่ผมอยากมีชุดเพชรใส่สักทีนะครับผมผมไม่ใส่ชุดเหล็กมาแบบ 3-4 part แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาหาแบบแร่แบบจริงจังเลยฮะผมก็ทำการแบบเขาเรียกนะ ฟาร์มอาหารมาเรียบร้อยละ เอาวัวดีกว่าผมว่า โอเค ยืนเอาเวลมัน โอเค ป่ะผมได้ทำการครับ pickaxe เหล็กมาค่อนข้างที่เยอะเลยนะเพราะว่าเราต้องใช้นะครับผมนะฮะไอ้เคีย torch ผมต้องหา torch มี torch ไหม torch มีแต่ ไอ้เคียไม้ก็ไม่มีอีกชิบหายเลย ไม้ผมก็ทำการตัดไปแล้วบ้างนะนี่ torch ตรงนี้มันมืดฮะเดี๋ยวซอมบี้เกิด ผมขึ้นไป craft torch ก่อนเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มหาแร่แบบจริงจังแล้วนะฮะวันนี้ผมต้องมีเพชรใส่ไอชุดเพชรใส่ผมบอกไว้เลย ถ่านไม่มีชิบหายละ ผมจำได้ในเตามีอยู่โอเค 64อันไม่น่าพอฮะผมขอไปสักนิดสักหน่อย ไม้ใช้แบบประหยัดด้วยนะ ไอ้เออ แม่งเล่นอะไรไม่เล่นสรรหาเล่นใต้ดินนะโอเคได้อยู่ปะ เก็บของก่อนจะได้ไม่รกช่อง โอเคเอาอาหารไปด้วย จริงๆคือผมอยากจะไปในอันนี้ด้วยนะไปเอาต้นไม้เพื่อหาแบบเมล็ดฟักทองนะครับผมนะเพราะว่าจะมาทำแบบพายฟักทองได้อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร ข้าวยังไม่มีโตโอเคครับผม วันนี้หาแร่ยาวๆเลย ต้องเจอเพชรอ่ะวันนี้บอกเลยฮะถ้าไม่เจอเพชรไม่เลิกอ่ะ โอเคผมขุดไว้ตรงไหนนะY12 ผมเห็นคนดูเขาบอกว่ามี Y12 ใช่ปะ ที่จะมีเพชรอ่ะมันก็เหมือนเดิมเนี่ยลบ12ใช่ปะเหลือ12น่าจะลบนะ เดี๋ยวต้องลองดูผมจำได้ผมเคยขุดไว้แล้วนะ นี่ไงตรงนี้ เอ้ยตรงนี้เป็นถ้ำใหญ่ๆนี่หว่าที่ผมเจออ่ะไอ้เหี้ยเราอาจจะจบซีรีส์แต่เพียงเท่านี้ก็ได้นะทุกคน เพราะมันเป็นถ้ำอะต้องเจอ monster แน่นอน โอ้ไม่น่าวิ่งเลยใช่ไหมกินเบอร์รี่ก่อนเบอร์รี่นี่เพิ่มทีละหลอดนะครับผมนะ นี่ไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลย โอ้ยขยับไมค์แป๊บนึงฮะเมาส์เมื่อกี้เมาส์ไปโดนไมค์ <laughs> โอเค ผมน่าจะเอาบล็อกอะไรมาด้วยนะเผื่อจะได้จำทางได้ฮะเดี๋ยวผมขอเรียกแบบดูทางก่อน จำพิกัดไว้ก่อนไว้ในคลิปนี่แหละ81 -12 -794โอเคถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยย้อนคลิปมาดูเอาฮะ ให้คลิปมันบันทึกไว้โอเคครับผมเราก็จะเดินไปเลยโอ้ลาพิษไม่เก็บครับผมนะฮะวันนี้เราจะมาหาเพชรอย่างเดียว จริงๆตรงนี้คือผมก็ยังไม่ได้สำรวจเลยเนี่ย โอเคผมจะพยายามไม่วิ่งกันแล้วกันนะอาหารแม่งมีจำกัด ดูดิโห ไอ้เหี้ยอย่างกว้าง เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมมีไม้ตรงนี้ เอาไปต้นไม้เหรอแป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเคโอ้แหลก ค่อยๆครับผมนะฮะเราจะไม่ประมาทเด็ดขาด ใส่ชุดทองด้วย โอ้โหโดนทีนึง เฮ้ยเอาเนื้อซอมบี้มากินก็ได้นี่หว่า เฮ้ยเนี่ยแต่นี่คืออะไร abandoned mine ใช่ไหม abandoned mine มันจะไม่มีไม้แบบนี้ไม่ใช่เหรอไม้แบบที่ยังไม่ได้แปรรูปอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ abandoned mine มันมีรางรถไฟฮะ โอ้ creeper เดี๋ยวเข้ามาโกโก้ ระเบิดไปซะ รอยมันระเบิดดีกว่าฮะ ต้องดูซ้ายดูขวาดีๆครับผมอุ้ย โอ้ยังโดนอีก โดนนะฮะ ทำเอ้ยนี่ไงเพชร โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อน โอเคโอเคไม่มีตัวอะไรนะไม่มีตัวอะไรโอ้เจอเพชรแล้วเจอเพชรแล้วทุกคน สำรวจดีๆก่อนนะโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะขุด บูชายันก่อน <laughs> โอ้โหครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่เจอซะแล้วเพชร นี่แหละ ซึ่งเพชรผมจะเอาไปทำแบบโต๊ะ enchant ก่อนนะครับผมนะฮะ โอ้โห น่าจะมี4เม็ดปะมีอีกปะขอมีอีกโอ้โห โอ้ไม่มีแล้วมีประมาณ4เม็ดโอ้โหไปแค่คุณเลย เม็ดที่1โอ้ เม็ดที่2อุ้ย6เม็ด5เม็ดอย่างงี้ ใช่ปะ3 4 5สวย โอเคโอ้เราได้5เม็ดแล้วฮะ เฮ้ยตรงนี้มีเหล็กซ่อนอยู่ เหล็กก็ขุดไปก็ได้นะเพราะว่า แทบไม่เจอเลยเหี้ย ไม่เจอแร่ไม่เจอเลยเลยฮะ กูนี่ <laughs> ล็อกแรกล็อกแรกกันหมดเลยเฮ้ยดูหน้าดูหลัง โอเค ตรงนี้เรายังสำรวจไม่หมดเลยนะผมไปให้สุดก่อนนะแล้วค่อยวิ่งกลับทีเดียวเลยเนาะ โอ้น่าจะตันละ ตรงนั้นมีทองเหรอไม่เอานะผมว่าทองมันทำอะไรไม่ได้ฮะ นอกจากแอปเปิลทองอ่ะเออว่ะเอาไว้ป้องกันตัวเองตายก็ได้อยู่นะแอปเปิลทอง ไปขึ้นมา อึ๊บ อึ๊บ โอเค เนี่ยผมตกใจไอ้ตรงนี้เป็นก็นึกว่าเป็นเพชรตลอดเลยมันคืออะไรวะหญ้า โอเคช่างมันนะ ทางนี้ผมสำรวจครบแล้วไปอีกฝั่งดีกว่า เฮ้ยจริงๆแค่ปลูกแค่เบอร์รี่ จริงๆปลูกแค่เบอร์รี่ก็พอก็ได้เนี่ย โอ้ redstone ไม่รู้ว่าไปทำอะไรขุดไว้ก่อนก็ได้ฮะ ออเลเวลโอเค ตรงนั้นเด็กขี้เกียจละวะอุ้ยอย่านะอย่านะ มาอยู่นั่น ผมจะเข้าถ้ำแบบพวกนี้เลยไหมหรือว่าสำรวจผมว่าสำรวจตรงที่เราวิ่งมาให้หมดก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปเส้นทางใหม่นะเดี๋ยวจะงงนะ เดี๋ยวหาทางกลับไม่ได้ไม่ใช่หรอก โอ้ creeper อีกอะ โอ้โหเหี้ยกว้างมาก ไอ้เหี้ย โอ้โหคือแบบ ไอ้เหี้ยอย่างกว้าง กูสำรวจตรงไหนก่อนดีเนี่ยแป๊บนึงฮะ ต้องไล่ปักท็อตก่อนแล้วก็กินอาหารครบ5หมู่ จริงๆปลูกแค่เบอร์รี่ก็เหลือแหล่แล้วเนี่ยจริงๆเฮ้ยไอ้เหี้ยมาได้ไงวะโอ้โห3ตัว ระเบิดเลยเพื่อน เราจะไม่ได้รับ damage แล้วผมนะ ระเบิดมา ชิบหายละ หนีก่อนหนีก่อน <laughs> ผม PVP ไม่ค่อยเก่งฮะผมต้องการความชัวร์ก่อนนะผมนะ เฮ้ยไอ้เหี้ย skeleton ก็ยิงแม่นเกิน อุ้ย เฮ้ยตีไปเลยเพื่อน เกือบตายเมื่อกี้ เลือดเหลือ5หลอด ไอ้เนี่ยนี่คือข้อเสียเลยคือแบบว่าผมไม่สามารถที่จะปักท็อตได้หมดอะแล้วมันก็เกิดมาเรื่อยๆเห็นปะดูดิ คือตัวอะไรไม่กลัวเลยนะฮะ creeper ก็ยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ถ้าเจอ Enderman ในชิบหายเลยผมบอกเลยฮะ อย่าไปหาเรื่องมันเด็ดขาดนะในโหมดนี้ผมเคยลองเอ้ยผมเคยโดนละ ไอ้เหี้ยมันตีที5หลอดอะ โดน2ทีก็ตายแล้วนะเพราะ ผมเคยไอ้ฆ่ามันตอนที่ได้บล็อกดินเนี่ยคือผมเคยพูดไปละ โอ้ตอนนั้นมีอันนี้ สเกล ฆ่ามันก่อน ผมยังเจอแค่บล็อกเพชรแค่ ผมเจอเพชรแค่กองเดียวเอง อยากได้สัก ไอ้กี่ quest วันนี้ก็ได้นะแต่ผมอยากได้ชุดเพชรเลยว่ะแต่มันก็คงจะยากเกินไปนะผมว่า ผมต้องค่อยๆอ่ะโลภมากเดี๋ยวลาภหายเนี่ย ผมสำรวจตรงไหนก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมปักท็อต <laughs> คือไม่กล้าเดินไปไหนเลย มันเล่นโหมด hardcore อย่างเงี้ยแหละผมนะ โอ้โหลงไปลึกเรื่อยๆอีก โอเคไปฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกัน โอ้ย Enderman ถ้าจำไม่ผิดห้ามมองหน้ามันนี่ใช่ปะ ไม่มอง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  ไอ้เหี้ยไม่มองแล้วกูไม่มองทางแล้วกูโดน creeper ระเบิดตายปะเนี่ย ผมไม่เจออะไรเลยตรงนี้ ฝั่งนี้ไม่มีเพชรนะฮะเจอแต่ทอง ขุดไปก็ได้มา ก้มหน้าครับผมอย่าสบตาครับผมนะเดี๋ยวมีเรื่องผมบอกไว้เลย เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด ไม่มองหน้าครับผมไม่มองหวัดดีเพื่อน จะโอ้ กินเห็ดเหรอเพื่อน โอเค โอ้เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเกือบสะบัดเมาส์ไม่ทันไอ้เหี้ยมึงมาเยอะจังวะตรงนี้ อุ้ย ไอ้เหี้ยเยอะเกิน ไอ้เหี้ยแล้วผมไม่มองทางผมโดน creeper ระเบิดทำไงเนี่ย โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนไอ้ท่านหนีก่อน กูว่าแล้วผมว่าผมกลับขึ้นไปบนข้างบนก่อนนะไปตั้งหลักดีกว่าไหมกูว่า ไอ้เหี้ย Enderman มันมาเยอะเกินน่ะ Enderman นี่ โดนตบ2 ทีตายเลยนะเราอะ เมื่อกี้แม่งผมเอ้าไอ้เหี้ยทองอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ย เฮ้ย อ๋อเสียงขุด ก็ว่าเสียงอะไรเดินมาจะตกใจ ไอ้ตรงนี้ผมมาแล้วเหรอ มันไม่ปักท็อตให้สว่างวะกู เฮ้ยไอ้ที่กูผ่านทองมาหลายขุมได้ไงเนี่ย โอ้ เฮ้ยตรงนี้เรายังไม่สำรวจผมสำรวจตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน โอเคเจอเหล็ก ก็ถือว่าที่มา ก็ดีอยู่ที่มา หุ้ยไอ้สัตว์เลยค้างคาวไอ้สัตว์ โอเคไม่มีอะไรฮะถือว่ามาปักท้อเลยเฉย เฮ้ยเราจะไปต่อหรือว่าไอ้ไปต่อดีกว่าปะไอ้เฮ้ยเพราะเราคลิปนี้เรามาแบบ เพื่อหาแร่โดยเฉพาะนี่หว่าอ๋อนึกว่าเพชร มา เดี๋ยวเรากลับ ไปทำของก่อนดีกว่าวะไม่เอาปะไปปุ๊บก็ทำชุดเกราะเพชรเลยไงเออวะ เกิดอะไรขึ้นที่ขวาโอเคเกิดอะไรขึ้นที่ขวา โลช่วยเราได้ครับผมนะเกิดอะไรขึ้นให้ที่ขวาอย่างเดียวเลย โลมีวันพังด้วยนะเนี่ยทำไปเล่นไปฮะ บอกว่าจะไปแล้วนะ Enderman โอ้โหยังอยู่ว่ะ เฮ้ยน้ำเราก็อยู่ตรงนี้นี่หว่าเออเราสามารถล่อมาฆ่าได้เนี่ย เออลองดูไหม ไม่เอาไม่เสี่ยงดีกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมวิ่งมาตรงน้ำดีกว่าฮะเฮ้ย creeper ฆ่ามันก่อน โอเคอย่าไปสนใจมันนะ Enderman โอเค โอ้โหเฮ้ยอะไรวะเยอะแยะวะนี่ อารยธรรม <laughs> อารยธรรมอะไรวะเนี่ย ดูดิเฮ้ยมีโซ่ด้วยเหรอ เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยเป็นโซ่เป็นโซ่ ไม่เชื่อไหมครับมีโซ่ด้วยเหรอวะเพิ่งเห็น บล็อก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 โอเค เฮ้ยซอมบี้ NPC จริงๆจะเก็บไว้ก็ได้นะซอมบี้ NPC เดี๋ยวเราไว้ทำแบบ NPC อ่ะแต่ก็ไม่ดีกว่า <laughs> เพราะเรายังไม่มี name tag ฮะ เนี่ยมันมีโซ่ด้วยโอ้โห สุดว่ะเฮ้ยฆ่าซอมบี้ก่อนฮะ เฮ้ย อุ้ยเยอะเกิน โอ้ โอเค เดี๋ยวสำรวจก่อนนะเดี๋ยวผมจะค่อยขุดแร่เนาะ เนี่ยมันมีโซ่ด้วยแค่อย่างเอาเลยดูดิ เฮ้ยเท่ว่ะ โห เราขุดไปได้ปะเดี๋ยวมาลองดูดิ เฮ้ยเสียงโซ่เฮ้ยขุดได้โอ้ยอย่างเท่เลย โอ้ยเอาไว้ตกแต่งเลยได้เยอะเลยเนี่ย มันมีแค่คราฟปะ ผมว่าน่าจะมีแค่คราฟนะ เอาไปตกแต่งเลยได้เยอะเลยเนี่ยโอ้โซ่ เฮ้ยดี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  น่าจะเป็น item ใหม่ฮะแต่ไม่รู้ว่าจะใหม่นานแค่ไหนไงคือมันน่าจะอัปเดตมานานแล้วหรือว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามานี่ผมก็ไม่แน่ใจฮะ ชิบหายแล้วอาหารเราจะหมดครับผมตอนนี้ ท็อตก็จะหมด เอาไงดีถอยทัพก่อนไหม ยังดีกว่าฮะ เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์เอ้ยปิง เซิร์ฟไม่เซิร์ฟดิ ไอ้เหี้ยเกมเป็นอะไรวะเมื่อกี้ปิงเหรอ เรามีเนื้อซอมบี้อยู่ให้ยังไม่ต้องกลัวครับผมนะ ไหนระหว่างขุดแร่ผมกลัวอย่างเดียวกลัว creeper มันระเบิดข้างหลังเนี่ย ทีเดียวตายเลยนะฮะ creeper ตอนนี้ผมเจอเพชรแค่กองเดียวเองอะเฮ้ยตรงนี้ก็มีทางไปต่อโห เชี่ยแล้วไงซอมบี้เด็ก ไอ้เหี้ยหมูกัดไม่ปล่อยด้วยดูสภาพละหนีก่อน ผมต้องจะฆ่ามันก่อนวะจริงๆปล่อยไว้ไม่ได้ อ้าวมันน่าจะมาไม่ได้ฮะ โห ผมว่าคลิปเดียวแม่งสำรวจไม่หมดแน่วะถ้ำ โอ้ดูดิ โอ้โห แล้วถ้ำอย่างกว้าง แล้วมันก็มี <laughs> ถ้ำอย่างกว้างแล้วก็ เพชรไม่มีให้กูเลยสัตว์เลย โอเคข้างบนนี้เราสำรวจหมดแล้วเหลือแต่ข้างล่างครับผมนะฮะ ข้างล่างนี้น่าจะงานหนักอ่ะผมดูสภาพแล้วเนี่ย โอเค ไม้พวกนี้ถ้าไม้ไม่พอจริงก็มาขุดออกได้นะเนี่ยแต่ผมต้องก่อนหน้านั้นต้องมาแบบโอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้อย่างกว้างมันมีถ้ำแบบนี้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย โอ้ยถ้ำกว้างจริงอะนี่ แบบกว้างสุดๆอะดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้โหตรงนั้นเป็น spawn แมงมุมพิษอีกผมว่าถอยก่อนพอก่อนพอก่อนนะ <laughs> ถือว่าได้เพชรมากองหนึ่งฮะได้มา5 เม็ดไม่รู้ว่าทำอะไรได้ครับผมเดี๋ยวที่แน่คือผมจะทำดาบก่อนเลยนะครับผมดาบเพชรเอ้ยหรือทำที่ขุดดีวะทำ pickaxe ดีกว่าฮะเพราะว่า pickaxe นี่ผมสามารถที่จะไปขุด เฮ้ยหนีเลยดีกว่าฮะอย่าไปสน ทำที่ขุดเอาแล้วเขาเอาไปขุด obsidian ได้แล้วไปนรกได้ครับผม โอ้ย creeper แม่งดักทางกลับ เจอเพชรแค่กองเดียวเลยเองไอ้สัสได้ผิดหวังรอบนี้ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้แล้ววะผมว่า มันโหมด hardcore นะครับผมนะฮะคือแบบซอมบี้ตีทีนึงก็เจ็บแล้วขนาดมีชุดเกราะเหล็กนะเนี่ยแม่งซอมบี้ตีทีละหัวใจอะ แม่งตี10 ทีก็ตายแล้ว skeleton ก็ยิงแบบอย่างแม่นเลย creeper นี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะมีชุดเพชรก็ตายครับผมนะผมบอกเลยถ้าชุดเพชรแบบไม่ enchant นะ ไอ้เหี้ยทางกลับกูอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายละ ทางนี้ปะทางนี้ทางนี้ โอเคกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเรามีชุดเกาะชุดอะไรครบนะครับผมเดี๋ยวเรามาสำรวจใต้ดินให้ครบเลย แต่ก็ยากอะค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีแล้วผมว่า เดี๋ยวตรงขั้นบันไดเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำขุดแล้วทำเป็นบันไดให้หมดเลยคือแบบวิ่งจะได้วิ่งขึ้นแบบไวๆไม่ต้องกระโดด โอ้ข้าวโตแล้วสวย โอเค อีกบล็อกเดียวก็จะครบแล้วเดี๋ยวผมจะสามารถที่จะเอาอาหารให้ไก่ได้ละ โอ้เนี่ยเห็นป่ะผมบอกแล้วปลูกบอดี้เฉยๆก็พอแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยดูดิ โตไวมาก โอเคฮะ เรามาดูสำรวจกันดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับผมนะ ทอง25 อันนะครับผมนะ ทอง 25 redstone 22 ก็ไม่รู้ไปทำอะไร <laughs> เพชรได้ 5 อันก็ถือว่าดีนะ เหล็กได้ประมาณ 20 โอ้โห ลงไปแต่ละทีแม่งได้ของมาแบบนิดเดียวนะได้มานิดเดียวแต่ค่อยๆฮะ ผมต้องปรับตัวก่อนนะครับผมนะ ให้ผมแบบลงยาวเลยเดี๋ยวแม่ง จะตายซะก่อนผมว่า ท็อตก็จะหมดแล้วแหละ ผมถึงรีบขึ้นมานะฮะ ของก็เต็ม โอ้ ลาพิสได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะ ของพวกนี้ผมว่าทิ้งดีกว่า เนี่ย เนื้อซอมบี้เก็บไว้กินครับผม โอเค โอ้ย โดนอะไรวะ เฮ้ย อ๋อเจ็บเหรอ อ้าว ก็ไม่เห็นเจ็บเนี่ย โอ๊ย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 อ๋อ มันเป็นหนามเหรอ <laughs> ไม่รู้เลยเนี่ย โอเค โอเค ตั้งแต่ผมขุดมาเนี่ยผมยังไม่เจอบ่อลาวาเลยนะวะแล้วผมจะไปขุด obsidian จากตรงไหนวะ ผมต้องไปขุดเจอบ่อลาวาก่อนฮะ ผมถึงจะไปนรกได้ ผมขอ craft เป็นอันนี้ก่อนกันเลยก็แล้วกันนะฮะ craft เป็น pickaxe เราอยู่ใต้ดินเนี่ยเราต้องใช้ pickaxe เยอะอยู่แล้ว โอเค ต่อไปอยากจะ craft ดาบนะ แต่ว่าผมเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ทำเป็นไออันนั้นอะ โต๊ะ enchant เฮ้ยต้นไม้โตละ โอเค เก็บเพชรไว้ เดี๋ยวผมต้องทำห้องเผาด้วยนี่จริง โอเคนะ ผมว่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ก็ถือว่ามาสำรวจทำแบบได้เพชรมากองหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับผมนะก็ค่อยเป็นค่อยๆไปกันแล้วกันนะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมบายนะฮะ